เรียนคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางธัญรัตน์ เอมราช รองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่ หนึ่ง จากการดำเนินงาน ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้ช่วยกำกับติดตามงานทั้ง สี่ กลุ่มบริหาร ซึ่ง ในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดิฉันได้นวัตกรรม ไอ ซี ดี พี บี เอส Model มาเป็นนวัตกรรมในการขับเคลื่อนองค์กรดังนี้ I Income Generation การให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างรายได้ C Career คือการสร้างอาชีพ D Delegate คือการมอบหมายหน้าที่ มอบหมายงาน B Being Professional คือการปลูกฝังความเป็นมืออาชีพ ความมีวินัย มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา P Participle ก็คือการสร้างการมีส่วนร่วม และ S คือ Service Mind คือการปลูกฝังการสร้างจิตบริการ การบริการด้วยหัวใจแก่นักเรียน ซึ่งดิฉันได้ศึกษาวิเคราะห์ความต้องการและบริบทของโรงเรียน ด้วยเทคนิคการ SWOT Analysis โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายได้แก่ ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย ส่งผลให้การดำเนินงานตามองค์ประกอบผลการประเมินปรากฏดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ในการบริหารงาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คือการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการและนำหลักสูตร ไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มศักยภาพ ดิฉันได้นำนวัตกรรม ไอ ซี ดี พี บี เอส Model มาใช้ในการส่งเสริมนักเรียนให้นักเรียนเป็นผู้มีความรู้ มีคุณธรรม มีความสุข มีทักษะในการสร้างรายได้เพื่อสร้างอาชีพ ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความตระหนักและปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนมีหลักสูตรที่ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และชุมชน เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ดังนี้คือ หนึ่ง มีการพัฒนาหลักสูตรอาชีพ โดยโรงเรียนร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพพยัคฆภูมิพิสัย ในการจัดการเรียนหลักสูตร ทวิศึกษา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้เปิดหลักสูตรทวิศึกษาให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน สอง การจัดกิจกรรมค่าย English Camp ในรูปแบบ Play and Learn โดยได้รับความร่วมมือจากทางมัมติกแคมป์ในการส่ง Volunteer หรืออาสาสมัครชาวต่างชาติมาสอนเกี่ยวกับภาษาแล้วก็วัฒนธรรม ช่วยเพิ่มทักษะการฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษแก่นักเรียนในทุกระดับชั้น ซึ่งได้เปิดทำการสอนในค่ายนี้ตลอดปีการศึกษาทุกวันพุธเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา โดยมีนักเรียนเข้าร่วมตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สาม ดิฉันได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจการการแข่งขันทักษะ โดยเข้าวัดความรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยนำนักเรียนไปแสดงความสามารถตามความถนัดยังสถานที่ต่างๆ เช่น นำการแสดงหุ่นกระติบข้าว ร่วมในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี นำนักเรียนกิจกรรมหนังประโมไทยและหุ่นกระติบ ร่วมแสดงเทศกาลหุ่นร่วมสมัยไทยน้ำโขง ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น The First Mekong Thai Contemporary Puppet Performance Festival ร่วมแสดงเป็นหนึ่งในสิบของประเทศไทยและประเทศลาว ดิฉันได้นำการแสดงและจัดนิทรรศการ การสาธิตการทำหุ่นกระติบข้าว การทำตัวหนังประโมไทย ร่วมในงานประชุมสัมมนา งานมหกรรมหุ่นโลก ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ เทคโนธานี จังหวัดปทุมธานี ดิฉันได้ส่งเสริมให้ครูขับเคลื่อน เพื่อเพิ่มความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ ให้กับนักเรียนชั้นม สอง และม สาม เพื่อประโยชน์ของนักเรียนในการต่อยอดในการสอบพิซซ่า จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ กิจกรรมวงโยธวาทิตของโรงเรียน กิจกรรมการเลี้ยงกบ การทำอาหาร และการประกอบหุ่นยนต์ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ดิฉันได้ดำเนินการช่วยเหลือท่านผู้อำนวยการ ในการก่อตั้งวงกลองยาวคณะเพชรอีสาน ซึ่งกลองยาวคณะเพชรอีสานที่ท่านผู้อำนวยการโชคชัยแสงสว่างได้ก่อตั้งขึ้นนั้น ได้รับการสนับสนุนจากคณะครู ผู้ปกครองและชุมชน สามารถสร้างโอกาส สร้างรายได้ สร้างอาชีพ ให้กับนักเรียนโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์ เป็นการฝึกประสบการณ์ และเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพอย่างดียิ่ง องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ดิฉันช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษาในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดูแลปรับปรุงความเรียบร้อยของอาคารสถานที่ ส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีในการทำงาน และรับการอบรมพัฒนาทั้งออนไลน์และออนไซต์ นอกจากนั้นยังช่วยผู้อำนวยการดูแลจัดการดูแลระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดิฉันช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ร่วมกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ภาคีเครือข่าย หลอมรวมความคิดเป็นวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาคือ สร้างเสริมทุนมนุษย์ของผู้เรียนสู่การมีงานทำ บนพื้นฐานการมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำนวัตกรรม ไอ ซี ดี พี บี เอส Model มาใช้ในการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ โดยดำเนินการตามแผนปฏิบัติการและจัดการเรียนรู้ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นเลิศในทุกด้านตามมาตรฐาน องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย โดยริเริ่มพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวกับห้อง ชุมชนและภาคีเครือข่าย ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ปกครอง ครูเก่าและศิษย์เก่า โรงเรียนดงบัง พิสัยนวกานุสรณ์ การแนะแนวโรงเรียนต่างๆ เช่น โรงเรียนชุมชนบ้านดงบัง โรงเรียนบ้านหนองหิน โรงเรียนบ้านหัวดง โรงเรียนชุมชนนาสีนวล ร่วมงานมหกรรมวิชาการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนอนุบาลจำปาสี เข้าร่วมการประชุมวิชาการตลาดนัดวิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม องค์ประกอบที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดิฉันมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นอกจากนั้นดิฉันได้นำความรู้และทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรม การบริหาร และนำผลไปปรับปรุงพัฒนา